ไขปริศนาซื้อหรือขาย ไขปริศนาบิตคอยน์ควรซื้อหรือขาย นักวิเคราะห์ชื่อดังนะครับ ชี้ดัชนี Coinbase Premium อาจมีคำตอบให้กับคุณ ตามรายงานจาก CryptoQuant ครับ นักวิเคราะห์ชื่อดังนะได้กล่าวถึงแนวโน้มที่กำลังเกิดขึ้นกับตัวชี้วัดที่มีชื่อว่า Coinbase Premium ครับของ Bitcoin นะ โดยนักวิเคราะห์รายนี้กล่าวว่าเราสามารถใช้แนวโน้มของ Coinbase Premium เป็นตัวบอกทิศทางของราคา Bitcoin ในอนาคตได้ครับ Bitcoin Coinbase Premium ครับคือตัวชี้วัดที่ติดตามส่วนต่างราคา Bitcoin ที่ปรากฏบนกระดานซื้อขายคริปโตของ Coinbase ในคู่สกุล USD นะครับกับ Binance คู่สกุล USDT เมื่อค่าของตัวชี้วัดเป็นบวก หมายความว่าราคา Bitcoin ที่แสดงบน Coinbase นั้นสูงกว่าบน Binance ในทางกลับกันหากค่า Coinbase Premium ติดลบ หมายความว่า Coinbase อาจสังเกตเห็นปริมาณการขายที่สูงกว่า Binance ครับ นอกจากนั้นครับแนวโน้มปัจจุบันยังแสดงให้เห็นว่าแรงกดดันด้านการซื้อมีสูงกว่าบนแพลตฟอร์ม Coinbase เมื่อเทียบกับ Binance และนี่คือกราฟที่แสดงแนวโน้มของค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 30 วันนะครับของตัวชี้วัด Bitcoin Coinbase Premium ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ล่าสุดครับแสดงให้เราเห็นว่าเส้น MA 30 วันนะฮะของ Bitcoin Coinbase Premium ครับมีค่าเป็นบวกบ่งชี้ว่าผู้ใช้ Coinbase ได้สนับสนุนสินทรัพย์ดิจิทัลตัวนี้ตลอดช่วงขาขึ้นที่ผ่านมา Coinbase เป็นที่นิยมในฐานะแพลตฟอร์มที่ได้รับความไว้วางใจจากสถาบันการเงินในสหรัฐอเมริกาครับ ในขณะที่ Binance เป็นกระดานเทรดอันดับหนึ่งของโลก ดังนั้นตัวชี้วัด Coinbase Premium สามารถช่วยบ่งบอกความแตกต่างของพฤติกรรมการเทรดระหว่างเจ้ามือชาวอเมริกันเทียบกับนักลงทุนทั่วโลกได้นั่นเอง จากกราฟข้างต้นครับเราจะเห็นได้ว่าแรงซื้อจากสถาบันการเงินเหล่านี้เนี่ยพุ่งสูงขึ้นแตะจุดเดียวกับราคา Bitcoin ที่จุดสูงสุด แต่จากนั้นก็ลดลงอย่างต่อเนื่องครับ แม้ว่าภาพรวมของค่าดัชนี Coinbase Premium จะยังคงเป็นบวกอยู่ แต่ว่ามันก็ใกล้เคียงนะฮะกับค่าศูนย์เข้ามาทุกที นอกจากนั้นครับนักวิเคราะห์ยังชี้เห็นถึงรูปแบบความสัมพันธ์ที่น่าสนใจนะฮะระหว่าง Bitcoin กับ Coinbase Premium ในช่วงตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมา ซึ่งก็ดูเหมือนว่าทุกครั้งที่ตัวชี้วัดแตะจุดต่ำสุดในแดนลบครับ แล้วก็มีการกลับทิศทางเป็นขาขึ้นได้ ราคาของ Bitcoin ก็มักจะมีการฟื้นตัวตาม ตัวอย่างของรูปแบบดังกล่าวครับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อต้นปี 2024 นี้เองครับ เมื่อตัวชี้วัดเปลี่ยนทิศเป็นขาขึ้นจากจุดต่ำสุดในแดนลบ ส่งผลให้ราคา Bitcoin พุ่งทะยานจนกระทั่งสามารถทำลายสถิติราคาสูงสุดตลอดกาลได้สำเร็จ ก็ตอนนี้ครับ ตัวชี้วัด Coinbase Premium ของ Bitcoin ครับอยู่ในช่วงขาลง แต่ยังไม่ถึงจุดต่ำสุดในแดนลบนะครับ นักวิเคราะห์อธิบายว่า Bitcoin กำลังอยู่ในช่วงรอสัญญาณครับ ซึ่งการฟื้นตัวอาจใช้เวลานานกว่าที่คาด โดยตัวชี้วัดดังกล่าวจำเป็นต้องลดลง และไปถึงจุดกลับตัวมาเป็นขาขึ้นเสียก่อน ราคา Bitcoin จึงจะกลับมาพุ่งทะยานอีกครั้งครับ ก็หากคุณผู้ชมนะฮะดูจาก กราฟนะฮะที่ผมนำเสนอไปดูจากข่าวนี้แล้วนะครับ ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงที่ราคา Bitcoin เนี่ย ลงต่ำสักเล็กน้อยเพื่อให้เราได้ซื้อได้นะครับ นะอย่าเพิ่งขายนะต้องซื้อในช่วงนี้นะฮะหลังจากนั้นถ้ามันกลับขึ้นไปแล้วน่าจะเป็นช่วงที่คุณสามารถจะขายได้สำหรับคนที่ต้องการจะเทรดระยะสั้นนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นนักลงทุนระยะยาว แล้วคิดว่า Bitcoin คือ store of value นะฮะคือตัวเก็บมูลค่าที่ดี ก็ไม่จำเป็นต้องขายนะฮะซื้อไว้เก็บไว้ถือไว้ตุนเอาไว้เลยนะครับผมมองกันยาวๆครับ ก็หวังว่าข่าวนี้จะเป็นประโยชน์คุณนะครับผมฝากติดตาม BitcoinCrazy ครับบ้ากันสุดเรื่องของ Bitcoin ทุกวัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยที่นี่ครับ THAITOWN channel คอนเทนต์ดีๆ เพื่อคนไทยทั่วโลก เพราะทุกที่มีคนไทยนะครับ สามารถที่จะ support กันได้ครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปให้เพื่อนเติมกำลังใจให้ผมผ่านทาง True Money Wallet ที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับ หรือว่าถ้าเห็นปุ่มจอยข้างล่างก็กดปุ่มจอยได้เช่นกัน เป็นสมาชิกแบบรายเดือน แต่ถ้าไม่เห็นไม่เป็นไรนะครับ กดนะโอนเติมเงินมาที่ True Money Wallet เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ใครที่ต้องการเทรด cryptocurrency แต่ว่าไม่รู้จะใช้บริการผู้ให้บริการกระดานแลกเปลี่ยนเจ้าไหนดี ผมแนะนำ Bybit นะครับ Bybit คือ 1 ใน 5 ของผู้บริการนะ Top 5 ที่ฮอตฮิตที่สุดในโลกตอนนี้เลยนะฮะ มีคนใช้เยอะ แพลตฟอร์มใช้ง่าย มีผลิตภัณฑ์การเงิน แล้วก็เหรียญต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ รวมทั้ง เหรียญ KUB ของ Bitkub ด้วยนะครับ ใครอยากที่จะได้รับ reward นะฮะ แล้วก็ส่วนลดต่างๆ ในการซื้อขายคริปโตนะครับ แล้วก็กิจกรรมต่างมากมาย สามารถสมัครได้ผ่านลิงก์ที่ผมให้ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจบคลิปปุ๊บเลื่อนลงไปข้างล่าง แล้วก็กดสมัครได้เลยนะครับ ผมรับรองว่าได้ reward อย่างแน่นอนนะครับผม ยังไงก็วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ